สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูทรายในเรื่องของบทอาขยานเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีมาดูกันนะคะว่าบทอาขยานบทนี้จะอ่านแบบใดก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะอ่านเป็นทำนองเสนาะ เราควรจะฝึกอ่านแบบร้อยแก้วให้คล่องเสียก่อน มาเริ่มกันเลยนะคะ จึงตรัสว่า โอ้โอเวลาปานชะนี้เอ่ย จะมิดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้ว หรือกะไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารี่เรื่อยอยู่เฉื่อยฉิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิวสุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบ่างชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกือกตัวอยู่ยั้วเยี้ย ทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวง ทุกแห่งห้องหิมเวศ ทั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายนัยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสตแล้วที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นแล้วสุดคิด จะได้พานพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล พักกินน้ำกันสักนิดนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพิชิตทำนองเสนาะ โอเค จึงตรัสว่าโอ้โอเวลาปานชะนีเอ่ย จะมีดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้วหรือกะไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารีเรื่อยอยู่เฉยชิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิว สุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยีย ทั้งนกหกก็งัวเงียเหงา เงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวง ทุกแห่งห้องหิมเวท ทั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายในยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับสาบฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่ จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล